Love, love will keep us together. Think of me, babe, whenever some sweet.
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมารีวิว Serum นะคะของ Stealth to Cell ค่ะ Serum ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Enrich Youthful Multi-Plant Serum ค่ะ ซึ่ง Serum ตัวนี้นะคะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากเกาหลีค่ะ เรามาดูแพคเกจจิ้งกันก่อนค่ะ กล่องเขาก็จะให้มารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูข้างในกันแชบ นี่ ครั้งแรกที่ปุ้ยเห็นเจ้า Serum ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงกลางของมันนี่นะคะ เป็นรูปเกลียว ดี เอ็น เอ ค่ะ ซึ่งจะเป็นเกลียวใสๆนะคะ สีเขียวแล้วก็มีประกายเหลือบฟ้าเหลือบม่วง สวยงามมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะเขาทำได้ยังไงมันดูมหัศจรรย์สุดๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าเกลียวตัวนี้นะคะ ก็เป็นสารสกัดจาก Stem Cell ค่ะ แล้วก็ตัวที่รายล้อมของมันนะคะ ก็จะเป็น Serum ใสๆบริสุทธิ์จากคอลลาเจนค่ะ หลายคนก็คงสงสัยนะคะว่าเวลาที่กดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อันนี้ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาเล่าถึงส่วนผสมกันก่อนนะคะ เจ้า Serum ตัวนี้นะคะเป็น Anti-aging ค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ คือเขาใช้เทคโนโลยีแบบนาโนเทคโนโลยีค่ะทำให้เนื้อ Serum เนี่ยสามารถที่จะแทรกซึมเข้าสู่ผิวชั้นลึกนะคะ ได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มากกว่า Serum ทั่วไปเนี่ย หกถึงสิบ เท่าเลยค่ะและในส่วนของเกลียว ดี เอ็น เอ ที่ดูมหัศจรรย์นี้นะคะ เป็นไลโปโซมค่ะ ซึ่งมันก็คืออนุภาคของสารไขมันนะคะ ที่เรียงตัวกันถึง สอง ชั้นนะคะ สลับกับชั้นน้ำค่ะ ข้อดีของมันก็คือคุณสมบัติทางเคมีและกายภาพนะคะ จะช่วยคงสภาพของสารที่เขาเรียกว่า active ingredient นะคะ ที่อยู่ข้างในนี้สามารถที่จะทำให้ active ingredient เนี่ยนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ผ่านผิวชั้นนอก ลงไปสู่ผิวชั้นลึกได้ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผิวของเรานะคะ ก็จะมีความเป็นกรดด่างนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ทำไลโปโซมหุ้มมาไว้เนี่ยบางทีเนี่ยสารสำคัญเนี่ยก็ถูกสลายไปได้ที่ผิวชั้นบนค่ะ ดังนั้นเจ้าไลโปโซมนะคะก็เหมือนตัวช่วยนะคะ ที่เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มความคงตัวของสารที่มีประโยชน์สำหรับผิวของเรานั่นเองค่ะ มาพูดถึงรายละเอียดของส่วนผสมกันบ้างค่ะ เจ้า Serum ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดพิเศษนะคะ มาจาก Stem Cell ของผักแล้วก็ผลไม้รวมทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะ ซึ่งที่ข้างกล่องเขาก็จะเขียนระบุเอาไว้นะคะว่า สิบสอง ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ตัวอย่างก็เช่นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็กะหล่ำค่ะ มะเขือเทศ ข้าวดำ แครอท แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อีกนะคะ มากมายเลยทีเดียวค่ะ หลายคนนะคะก็สงสัยว่า Stem Cell ของพืชเนี่ยคืออะไรใช่ไหมคะ มันก็คือส่วนของรากอ่อนหรือว่าหน่ออ่อนนะคะ ที่มีเซลล์ต้นกำเนิดจำนวนมากค่ะ ซึ่งเซลล์เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็แบ่งตัวนะคะ เป็นเซลล์ใหม่ได้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงคุณสมบัติของเจ้า Serum ตัวนี้กันบ้างค่ะ นอกจากที่จะช่วยบำรุงแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้วนะคะ เจ้า Serum ตัวนี้นะคะ ก็สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยกระตุ้นการสร้างโปรตีนคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินได้ด้วยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของเขานะคะ ก็คือการกระตุ้นให้โครงสร้างของผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระชับมากขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ สามารถที่จะลดเลือนริ้วรอยนะคะ ร่องลึกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซ่อมแซมผิวส่วนที่สึกหรอได้ด้วยค่ะ สุดท้ายเลยเนี่ยคือช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เลยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายฟังไว้ให้ดีเลยค่ะ Serum ตัวนี้นะคะ ปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ส่งผลให้ผิวเกิดอาการแพ้น้อยมากเลยค่ะ แม้แต่สารที่เป็นสารกันบูดนะคะ เขาก็ยังคัดสรรสารกันบูดที่เป็นสารธรรมชาติค่ะ นับว่า Serum ตัวนี้นะคะ สกัดแต่สิ่งดีๆ จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวรวมทั้งผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการใช้งานดูบ้างค่ะ เจ้าขวดนี้นะคะปุ้ยก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนแรกเดียวของมันเนี่ยก็จะมีประมาณสี่ลูปนะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองลูปนิดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองกดให้ดูนะคะ ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ พอกดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเจลใสๆนะคะ ผสมผสานกับสารสกัดจาก Stem Cell นะคะ สีฟ้าอมเขียวค่ะ ออกมาสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะเป็นเม็ดสีรุ้งๆกลมๆนะคะลอยอยู่ในเนื้อเจลค่ะ ดูน่ามหัศจรรย์มากเลยค่ะ ปริมาณที่ใช้นะคะปุ้ยก็แนะนำให้ใช้ หนึ่ง ปั๊มครึ่งถึง สอง ปั๊มนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แค่ หนึ่ง ปั๊มนะคะ ผิวอาจจะรู้สึกเหนอะเนอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันน้อยไปค่ะ ถ้าเราใช้ประมาณ หนึ่ง ปั๊มครึ่งนะคะ เจ้า Serum มันก็จะเป็นแบบลื่นๆเป็นน้ำๆนะคะ แล้วพอมันซึมเข้าสู่ผิวเนี่ย ผิวของเราก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นค่ะ นี่ก็คือ Serum เจ๋งๆอีกตัวหนึ่งที่ปุ้ยนำมาแนะนำกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงสามารถสั่งซื้อได้ผ่าน สี่ ช่องทางค่ะ มี Call Center นะคะ LINE Facebook แล้วก็สุดท้ายคือ Website นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Stealth to cell ดอท คอม ค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เราดูว่าจะมีไอเทมอะไรเด็ดๆ มาแนะนำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Love, love will keep us together. Think of me, babe, whenever some sweet talking girl comes along, singing a song. Don't mess around, you just gotta be.